สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Freedom Blood ครับผม วันนี้เราก็ลงแรงในแรง Commander ไอ วี นะครับ
ฮะ ไม่รู้ จดวันของวันนี้เหรอ
กดมากับเซเนตบีนะครับผมแล้วก็ตัง โอ เอส เค นะครับแล้วก็ ซุยอุนนะครับ
เฮียสิบมันจะมาลิงกู
ก็ฆ่ามันดิ
ตัวติดกันไปซะ
โอ๊ย ก็จะหมด
โอ้
โอ้ยเฮียโดนหลาอีกเอ้ย
Someone throw me a rolling rock.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ล่างระวังบีล่างระวัง
เชลซีห้าลูกเลยอะ
ฟิกฟิก เออโคตรโหดเฮียเชลซีอยู่ๆก็คมเฉยเลย
เราถูกโจมตี
เท่าไหร่นะ
Grind you into dust.
ห้าศูนย์
เจอใครอ่ะ ล่างสามล่างล่างสี่ล่างสี่
เจอเวสต์แฮม
เที่ยวเวทแฮมแม่งกระโปกขนาดนั้นเลยวะ
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
โหดแต่ก็ทีมกูไอ้เหี้ย
กลางระวังกลางระวัง
มาถึงบนสักทีนะคุณ
Careful.
มันยังไม่เอามังกรนะ กลางระวังนะซ้ายอ่ะ บนสี่บนสี่
Has been defeated. เจ๋งแจ๋ว Dragon has been defeated.
ซิปน่าจะขึ้นมานะเพื่อน เราก็ขอเลือดมันไปเลยก็ได้
เจอนะ
โอ้โห
กูรำคาญไอ้เหี้ยสิบดีว่ะ
Someone throw me a rolling rock.
ไม่เปิด
น่าจะ
ระวังพุ่มระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ย
First blood.
ตายตายตาย
An enemy has been ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บน
อีกี้
ไม่มีอันตินะ บนสามบนสาม
อ้อยมา
Yes, I am the big green giant.
ลงกลางแล้วลงกลางแล้ว
ไม่เป็นไร บนบนบน กลางกลาง
ป้อมเลนดัก
บนเยอะนะสี่อะ
โจมตี
เออ เฮ้ย
พุ่มไม้ด้วย
อ้อยอันติไปแล้วนะอ้อยอันติไปแล้วซิปอมไปแล้วอันติแล้วด้วย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
จ่ายหมดแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has
โอ้ยเหี้ยจะตายอยู่แล้วโวยเอ้ยแม่ง skill วิเดียวเมื่อกี้
Sunu.
เธอเล่นเป็นใช่ไหมตัวนั้นอะ
Can't stop me.
อะไรอ่ะ
ไม่เขาถามอะ
แนวป้องกันศัตรู
มี
ไม่ใช่
หายไปแล้ว
ฟิกนะเพื่อนมีฟิกเอา นะ
creep กำลังถูกส่งออกไป
I'll grind you into dust.
แบบจับ ยังไงเขาเล่นไม่เป็นไง
โอเค
โอ้โห มันอมมันอม
กลางอยู่
ล้างด้วย
เมดขึ้นเมดขึ้น โอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บนสามบนสาม
เล่นกลาง
An ally has been defeated.
This is an active rock slide area.
Your tower has been destroyed.
กลางกลางกลาง
กลางไม่มีบนสามเนี่ย
อ้าวก็เนี่ยสองตัวให้เขาอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สองตัวไหนวะ
อ้อยไปนะ
คือใส่ยีน่า ยีน่าอะไร
Flex those
บนน่าจะแตก
pecs. Can't stop me.
An enemy has been defeated.
อีหน้าฟิก
กลางแตก
เฮียกลางแตกวะนะ
ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Yes, I am the big green giant.
Your tower has been
ป้อมเลนมังกร
โอ้ห่วยเอ้ย
destroyed. Ally has been defeated.
บนบน
ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย
บนสามนะนาคอตน่าจะมาเติมนะอันตียี่สิบวิ
อ่า เล่นยากจังวะ
Dragon has been defeated.
ก็อย่างเงี้ยแหละซื้อดีมาแต่ฝีมือไม่ถึงคอนก็ยังประมาณนี้แหละ
Rolling rock.
บนสามบนสาม
ระวังพุ่มไม้ด้วยระวังพุ่มไม้ด้วย
อ้อยหายนะอ้อยหายอ้อยกลาง เยี่ยไฟฟ้าแม่งเสือกช็อต เลือดไม่เด้ง
พุ่มไม้ด้วย เลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีอีกอันเพื่อนมีอีกอัน ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับเพื่อนไม่ต้องกลับ เพื่อนไม่ต้องกลับ ไอไวโอไม่ต้องกลับไอเหี้ย
ฮะ
มันจะพิมพ์ล้างฮัลโหลกูเลือดเต็มหลอดแล้วกลับบ้านไปเฉย
ก็จะ
เสียฟรีเลย
กูกู
ถอยถอยอย่าวิ่งกลับมาทำไมล่ะ
เราต้องขึ้นทางไหน อ่ะ
Ally has been defeated.
โอ้ห่วย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยกสองล้างล้าง
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
บูเราจะขึ้นนะ ตังระวังนะ
ถูกส่งออก โจมตี ขอโทษ โจมตี สิบ
ตีดาร์กอยู่อะ
รับได้นะ
ตายกูตาย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อืม โอเค
Enemy onslaught.
อ้าว
Your team has destroyed a tower.
ระวังนาคอร์ดอยู่บนนะไม่ใช่ อ้อยพูดผิด เรามังกรอยู่เรามังกรอยู่
อ๋อ
ล้างล้างล้าง
Has been defeated. An enemy has been defeated.
เสียล้างไปแล้วนะ ล้างน่าจะได้อยู่
ไม่ได้แช่เลย
เหี้ยโบโอยืนตรงนู้นน่ะ
ไม่รู้ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าแช่มั้งแต่มันเหมือนแบบว่ามันมีอยู่ในตู้เขาเลยไม่ได้ ไม่ได้แช่ เดี๋ยวค่อยถ่ายฟ้า มันมีอยู่หลังตู้นะหลัง หลังแข็ง ชิปตัวเดียวนะ โอ้ยจะตายอยู่แล้ว
ฆ่าไม่ได้ เฮ้ยอ้อยมาปิด
เฮ้ยควยอ้อยเหี้ยโอ้ยเหยียดแม่ อีหน้าแม่งก็แรงชิบหาย
มันไม่มีหรอกตัวเดียวอะ
Enemy legendary.
Grind you into dust.
ขายไปเลยตัดเลือดอะไม่ต้องใช้หรอก
นะ
อืม มันตัดใครอะ ไบโอระวังนะเพื่อน
Yes, I am the big green giant.
เออ
วิ่งมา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  ล้างล้างล้าง มันต้องวางยังไงถึงจะจับขาได้อะ
ไม่ค่ะ
สองตัว
สองสกิลสอง
สองให้โดนเลยใช่ปะ
เออก็อยู่ใน
อยู่ในวงหรอไม่รู้อ่ะกูว่าไม่เคยเล่น
ขวาระวังนะ
อืม
เนี่ยตัวนี้ดิ
โอ้ชอบ
Enemy ultimate.
หวยอ่ะแม่งแรงไม่หาย
สวยเดี๋ยววิ่งกลับไปทำไม อ่ะ
Ally has been defeated.
วิ่งกลับไปเหรอ
ก็พ่อเรียก
เมื่อกี้เธอวิ่ง กลับไปอ่ะ
Tower has been destroyed.
อะไร
ออกซ้าย
ตัวติดขื่อแล้วตัวก็ถอยหลังกลับไป
Your tower has been destroyed.
Flex those uh, pecs.
กำลังไป
Someone throw me a roll.
ปิดได้ปะเนี่ยสองสามตัวเนี่ย
ศัตรู
อมไปแล้วด้วยนะ ยกโดนด้วย
อีน่าฟิก ไหวอ้อยมาหลังนะ
Down.
Stop me.
Enemy onslaught. An ally has been defeated. Shut down. Your tower has been destroyed.
มองหิวเลยวะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เอาดิตายหมดตายหมด
Enemy has been defeated.
ขาดไอ้เหี้ยสิบเว้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เคลียร์ล่างช่วยบีดิ
Your team has destroyed a tower.
ก่อนจะเกิด ล่างเยอะบีล่างเยอะ
I'll grind you into dust.
ทางระวังนะ อ้อยหายนะ
Your team has destroyed a tower.
อ้อยกลางละ
Flex those.
อ้อยขึ้นอ้อยขึ้นอ้อยขึ้น อย่าอย่ามาทางแม่น้ำนะ
คิดว่า
ไปล่าง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอ้ยเฮีย
Your tower has been destroyed.
พุ่งผิดทางไอ้สัตว์
คิดได้ไง
ไปเอาดาร์กแล้วมั้ง
ก่อนหน้าลงดาโกะ
The big green giant.
เฮ้ยบีได้บีได้สอง อ้อยมาอ้อยมา ผลักให้แล้วผลักให้แล้ว
An enemy has
ป้อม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 กลางป้อมกลาง เดี๋ยวซิปไปยีน่าแครี่ระวังนะเพื่อน แครี่มาเพื่อนเดี๋ยวโดนดักฆ่านะ นั่นไงกูว่าแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้ เหี้ย
An enemy has been defeated.
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
โอ้โห เฮียหนึบเกิน
เออถอยมาถอยมา
ล่างระวังนะมาปิดนะ
ถอยมากลางที
I'll grind you into dust.
มันจะมาตุยป้อม
They're back.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่รู้จะดู
ล้าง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 
Destroyed.
โลจัด เลย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยเฮีย
เอ้ย
An enemy has been defeated.
ใจเย็น กูถอยอยู่
สิบตายนะ
ได้อยู่นะ
An enemy has
ตายตายเมียตาย
แครี่ดูหน่อยดูแครี่หน่อย
ดูแวนนี่ เขียวกูมีเขียวโอ้ยเฮีย
An enemy has been defeated.
Stop me. Careful, this is an active rock slide area.
ติดกูมาติดกูมาติดกูมาติดกู
แต่แบบว่า ก็เห็นตอนที่มันยิงไอ้รุ่น
เหลือยีน่าวะ
โจมตี Dark Slayer
ไหวเหรอวะ
Someone throw me a rolling.
มาผัดแทงคนดิ
ไหวเหรอวะ
เหี้ยไม่น่าฝืนเลยกู
Onslaught.
มันมั่วมันมั่ว ไม่ไหวเพื่อนไม่ไหวใจเย็นเดี๋ยวอ้อยมา
ต้องเคลียร์ก่อน เพื่อนต้องเคลียร์ก่อนเพื่อนต้องเคลียร์ก่อนไม่ได้
เพื่อนใจเย็น โอ้เพื่อนเรารีบร้อน เกิน
An enemy has been defeated. Shut down.
โหเหี้ยเสียหายหนักเลยไม่น่าฝืนเลย
Double kill. Enemy double kill.
มันเอายากเว้ยเฮียเมื่อกี้มันมีอีกกี้อะแม่งใส่ทีเดียวก็แทบตาย
ไม่มันมี มี มันมีอ้อยโหนด้วยแหละ
Protect life with life.
ตัวไปจับขามันนี่นะ
Can't stop me.
ไอบีเอา
An enemy
อ้อยอ้อยตายสวย
defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Yes, I am
You know.
เฮ้ย
อะไร
ตายแล้วใจเย็นเหรอ
โหไม่น่าตีเลยเธอ เนี่ยอ้อยไม่อยู่อ่ะเล่นได้นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อีกกี้จะตายอ่ะ
เอายีน่าก่อนทีละตัวทีละตัว
กี้ตายอีกกี้ตาย
ยีน่าก่อนยีน่าก่อน
ดูดูแวนเนี่ย
ดูบีหน่อยดูบีหน่อยดูบีหน่อย บีรอดบีรอดกูหิวอยู่น้องกูหิวอยู่
เฮ้ยแวนตาย
อ้อยมานะอ้อยมานะไม่มีฮิวอ่ะบี
Your team has destroyed a tower.
ว่าแล้ว
ไปดันไปดันไปดันไป จบได้ฮะ
Your team has destroyed a tower.
แทงให้กูแทงให้กูแทงให้กูแทงให้
แล้วบีน้อง วิยูกูจะตาย กูไปแล้วไปดูบอลกัน
ก็ประมาณนี้นะครับผมน้องๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Freedom Blood ด้วยนะครับ ใครชอบก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมเดี๋ยวจะลงวันละคลิปครับ บ๊ายบาย